สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงสิ่งมีชีวิตแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะนึกถึงก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดนั่นก็คือเซลล์ ซึ่งภายในเซลล์เนี่ยมีกระบวนการที่เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งกระบวนการที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือ การจำลอง ดี เอ็น เอ ภายในเซลล์เพื่อที่จะใช้ในกระบวนการแบ่งเซลล์ ซึ่งกระบวนการนั้นเรียกว่า DNA replication นะครับ DNA replication เนี่ยมีกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอามีเอนไซม์หรือว่ามีองค์ประกอบโปรตีนอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนคงจะมีปัญหา ซึ่งตัวผมเองก็มีปัญหานะครับว่าในการเข้าใจในเรื่องของ DNA replication เนี่ยมันเป็นกลไกที่ค่อนข้างที่จะยาก และวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ trick ดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงกระบวนการ DNA replication ได้มากขึ้นนะครับ trick แรกนะครับก็คือ major key point คือผมจะยกตัวอย่างเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ ซึ่งจะให้ไปโฟกัสที่เอนไซม์หลักๆ ในกระบวนการนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย helicase DNA polymerase ligase แล้วก็ primase นะครับ
มาเริ่มกันที่เอนไซม์ตัวแรก Helicase Enzyme เป็นเอนไซม์ที่ได้ชื่อว่าเป็น The Unslipping Enzyme ซึ่งทำหน้าที่ในการแยกสาย ดี เอ็น เอ จาก Double Strand ดี เอ็น เอ ไปเป็น Single Strand ดี เอ็น เอ โดยทำลายพันธะไฮโดรเจน เอนไซม์ตัวที่สอง DNA Polymerase เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างสาย ดี เอ็น เอ ขึ้นมาใหม่ โดยการสร้างจะสร้างจากปลาย ห้า prime ไป สาม prime เอนไซม์ตัวที่สาม Primase Primase เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการกำหนดจุดเริ่มต้นในการสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ เอนไซม์ตัวที่สี่ Ligase ในการสร้างสาย ดี เอ็น เอ ขึ้นมาใหม่ จะเกิดสาย ดี เอ็น เอ อยู่สองแบบด้วยกัน นั่นก็คือ Leading Strand และ Lagging Strand ซึ่ง Lagging Strand เป็นสาย ดี เอ็น เอ สั้นๆ ที่เรียกว่า Okazaki Fragment และเอนไซม์ Ligase จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อ Okazaki Fragment เข้าด้วยกัน
trick ที่สองนะครับก็คือการดูวิดีโอแอนิเมชันที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ replication นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้เราได้เห็นภาพของการเกิดกระบวนการได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างของวิดีโอกระบวนการ DNA Replication ซึ่งเราสามารถที่จะหาดูได้ผ่านทาง YouTube หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ
นี่แหละครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ผมเคยใช้ในการทำความเข้าใจในเรื่องของ DNA replication นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็มี trick หรือว่าวิธีการเรียนรู้ในแบบของตนเองนะครับ ก็นี่ก็เป็นเพียงวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเข้าใจในกระบวนการได้มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ